สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะครับอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านกันอีกแล้วนะครับกับรถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น เอ็ม ห้าพัน นั่นเองนะครับผมก่อนอื่นก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับเราเป็นร้านขายรถแทรกเตอร์มือสองที่กำแพงเพชรนะครับก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยละกันในทุกช่องทางที่ท่านได้รับชมนะครับ วันนี้เรานำเสนอกับคูโบต้า เอ็ม ห้าพัน นะครับรถจดทะเบียนปีห้าสองนะครับ อุปกรณ์มีใบมีดด้านหน้าคันล่างนะครับด้านหลังเป็นผานพรวนนะครับ ยางหน้ายางหลังสภาพก็โอเคนะครับยางหลังเป็นขอบสามสิบสองนะครับ สิบสองจุดสี่สามสอง นะครับ เขาเรียกว่ายางผอมนะครับ อุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับคันนี้ราคาพิเศษนะครับ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทอุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนเล่มทะเบียนพร้อมนะครับ นี่เลยครับเป็นรถเก็บงานนะครับเก็บงานสีฝากระโปรงสีใบมีดด้านหน้า สีกระทะล้อนะครับสีตัวรถนะครับ เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันเลย กับเครื่องสี่ล้อนะครับ ใช้งานได้ ใครที่ตามหา เอ็ม ห้าพัน นะครับนี่เลยที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ ที่สาขาสองนะครับบ้านท่าค้อตำบลวังบัวนะครับ คลองขลุงกำแพงเพชรนั่นเอง สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับราคาย่อมๆนะครับใบมีดหน้าพร้อมผานพรวนนะครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์นะครับนี่เลย ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม เก้า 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 แปด แปด บททำการทุกวันนะครับ โปรดระวังเพจมิจฉาชีพนะครับแอบอ้างร้านนะครับอย่าเพิ่งไปเดินทางไปดูรถนะครับถ้าเห็นรถราคาถูกผิดปกติแล้วแอบอ้างว่าเป็นร้านนู้นร้านนี้นะครับก็รบกวนวิดีโอคอลก่อนนะครับก่อนจะเดินทางนะครับแล้วทางร้านก็ไม่มีรับมัดจำออนไลน์แน่นอนนะครับถ้าไม่ใช่ลูกค้าเก่าเนาะถึงจะรับมัดจำก็จะเป็นบัญชีห้างหุ้นส่วนนะครับบัญชีห้างหุ้นส่วนไม่ใช่บัญชีบุคคลนะครับ แต่ทางที่ดีนะครับวิดีโอคอลก่อนนะครับ เห็นเพจไหนราคาไหนแปลกๆนะครับ ราคาถูกๆแปลกๆนะครับ และแอบอ้างร้านนู้นร้านนี้นะครับ ตรวจสอบหาข้อมูลเยอะๆนะฮะดูราคามือสองนะครับ เปรียบเทียบกันเนาะนะถูกมากๆก็มิจฉาชีพแน่นอนนะครับ ฝากด้วยครับ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทใบมีดเดินหน้าพร้อมผานพรวนกับคูโบต้า เอ็ม ห้าพัน นะครับ ครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ